Cop Hero Thailand.
เร็วยกมือขึ้น เร็ว ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
นอนลงไป นอนไป ครับครับ มือข้างหลัง
เฮ้ยมานี่ดิ TOP G มานี่ดิ โอเคอ่านหมายน้องอ่านหมาย ไม่มีอะไรนะ มันเป็นยุทธวิธี อ่านหมายอ่านหมาย
เรา นะ อันนี้เป็นศาลอาญามีนบุรีที่จจาน016/2567นะลงวันที่23กรกฎาคม2567นะ <coughs> นะชื่อรานายชิต ในข้อหาร่วมกันประกอบกิจการให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้กำกับโดยไม่มีอนุญาต ร่วมกับผู้อื่น บุคคลอื่นกู้ยืมเงินอันเป็นลักษณะเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
ใจเย็นพี่ใจเย็น
รวมกันกระทำ
ปัญญาเขา
เฮ้ยตำรวจไม่ทำอะไรหรอก
ร่วมกันกระทำทวงนี่แหละนะข่มขู่ขู่เข็นนะ
เดี๋ยวพี่ยืนดูได้นะผมทำตามขั้นตอนเนาะ
<coughs> ประจำอันนี้ รูปเราถูกต้องไหม
โออะไรไม่ต้องไม่มี
เรามีสิทธิ์ที่จะให้การ
ผมไม่ได้เป็นคนทำครับ
ไม่เป็นไรก็ตามหมายจับครับนะ
มาคน
น้องหญิงขับรถเป็นไหม
อีกคนนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวดูเฮ้ยหมายคนนึงคนไหน ใครบอกให้มาอยู่นี่